This or that Surgery versus Skin ข้อที่หนึ่งนะคะ
โอเค
คิ้วตก
อืม
สอง
สองกล้องยกคิ้ว
คิว
ร่องแก้มลึก
Facelift
Facelift
ก็ฟิลเลอร์ก็ได้
เหนียงคางสองชั้น
ตัดยกกระชับเหนียง
Endolift ก็ได้
เออ
เออ
รูขุมขนกว้าง
โอ้
อืม
ริ้วรอยหน้าผาก
โบท็อก
จีโบท็อก
โบท็อก
หรือจะเป็น
Endolift
ก็ได้
ถุงใต้ตา
โอ้
ผ่าตัด
นะ
เลยก็ได้
นะ ถ้าน้อยๆก็อาจจะฟิลเลอร์ช่วยได้ แต่ถ้าเริ่มอายุเยอะก็ก็คงต้องเป็น surgery แทน
แก้มตอบ
งั้นต่ออืม
Fat graft surgery ก็เป็น
อืม
fat graft ก็ได้
เติมฟิลเลอร์ก็ได้
ฟิลเลอร์ได้
คอเหี่ยวย่น
Neck lift
Neck lift เหมือนกัน
มา Ulthera
ใบหน้าหมองโทรม
โอ้มันหน้าหมองโทรม
เด็กนะนี่ทำทรีทเมนต์หน้า
เลเซอร์ก็ได้
skin booster ก็ได้
ทำไมมันตอบแล้วมันดูหล่ออยู่คนเดียว
จริงๆแล้วมันไม่ได้มีตายตัวเลยว่าปัญหาหนึ่งเราจะต้องใช้ surgery หรือว่าไปทาง skin ก็บางทีเราก็ใช้สองอันร่วมด้วยกันได้
ก็แต่ละปัญหาเนี่ยมีวิธีแก้หลายอย่าง หรืออาจจะ combine กันเพื่อให้ผลลัพธ์ดีที่สุดได้ครับ
เพราะว่าของเรานะคะก็มีการประเมินรายบุคคลแล้วก็เลือกหาการให้เหมาะสมสำหรับคนไข้แต่ละคนด้วยค่ะ